เอาเสื้อถอดเสื้อรอเลย นี่ <laughs> น่าเกลียดมากเลยพ่อเอ็ม นี่นะดูหน้าพ่อเอ็มนะ เฌอเบ็ทก็ขำ
เก่งดี
ป๊าป๊ามองป๊าป๊ามองป๊าป๊ามองป๊าป๊าไว้
SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฌอเบ็ทสวัสดีเพื่อนๆยัง
อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY วัน้นี้นะคะ
วันนี
แม่อุ้นนะ พาเด็กพาน้องเฌอเบ็ทนะคะ มาหาหมอนะ เพราะว่าน้องเฌอเบ็ทอะไอ
ไอ
ไอมาประมาณสามวันแล้วค่ะ
แล้วก็มาเช็ควัคซีนด้วยเพราะเขาไม่ได้ฉีดนานแล้วดูวัคซีนเขาฉีดไปเพียบเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวัคซีนทั้งนั้นเลยโดน
แต่ไม่ได้มาประมาณปีนึงแล้วนะ
เออไม่ได้มานานแล้ว
ขาดมา
ตัวเจ๊จะขำใช่ไหมตัว
มาเช็ค
เออ
เจ๊หนูได้ขำ
หนูจะฉีดใช่หนูฉีดอีกไหมฉีดไหมวันนี้ฉีดยาไหมฉีด
ฉีด
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูว่า
ขนาดฉีดวัคซีนยังไม่ร้องไห้เลยใช่ไหม
เออดูปากวันนี้ทำไมปากสวยอย่างดูชูปากโชว์
ปากสวยนะ แม่อุทาลิปสติกให้เขานะคะ
ชูปากเลย
ไปเข้าไปเลยลูกไป
เอาไปเลยเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวพ่อเอ็มเขาจะฉีด เออไข้หวัดใหญ่ก่อนนะคะ กับแม่อุ กลัวไหมพ่อเอ็มกลัวไหมน่ากลัว กลัวอะไรเธอ กลัวเจ็บนะ เอาเสื้อถอดเสื้อรอเลย นี่ น่าเกลียดมากเลยพ่อเอ็ม นี่นะดูหน้าพ่อเอ็มนะ เฌอเบ็ทก็ขำ
เก่งดีถามไปก่อน
เฌอเบ็ทขำ เดี๋ยวตัวเองฉีดเดี๋ยวจะขำไม่ออก นี่นะคะพ่อเอ็มแป๊บเดียวเอง ขำอะไรลูกขำอะไร พ่อเอ็มอะกลัว
ก็เป็นตัวอย่างให้น้องเฌอเบ็ทนะน้องเฌอเบ็ทจะได้ไม่กลัวนะดูเราว่ามันฉีดดูนะนี่เวลาฉีดยาเราอย่ามองถ้ามองเราจะกลัวเราก็มอง
ชิวๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็ชิวๆไป
แต่ในใจเป็นไงคะ
แต่จะจึกเดียวจึกเดียวจึกเดียว
จึ๊กเดียวลูกเหมือนมดกัดเลย
หมอมือนุ่มมากมือเบามาก
สบายมากเลย
นี่
เสร็จอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
พ่อเก่งมากเลย
อ้าวเสร็จแล้ว
เห็นไหมป๊าป๊าเสร็จแล้วลูก
อ้าว อ้าว
กลัวอะไรลูกเบอร์น่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรออ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ไหม
ยัง
ยัง ไม่เอาออก
เจ็บแล้วไม่ต้องกลัวเห็นไหมป๊าป๊าไม่เห็นเป็นไรเลย
เห็นไหมป๊าป๊าไม่เป็นไรลูกนะ ต่อไปหมามานะ โอเคไหม
ช่วงนี้หมอมีนโยบายมีของหลอกเด็กอยู่นะ
นี่มีเดี๋ยวให้
นี่
นี่
ลูกไก่
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวใครเก่งๆหมอให้ลูกไก่
เห็นไหม
ถ้าฉีดเก่งหมอมีของขวัญให้นะ
มี
อ๋อ
มีลูกไก่ให้ด้วยเป็นไง
เยี่ยมเลยไม่ได้นะเยี่ยมเลยไม่ได้
แต่ว่าให้เฉพาะคนเก่งนะ
เยี่ยมอันนี้ต่อไปเป็นของแม่อูนะครับก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่คือต้องฉีดกันทุกคนนะเพื่อกันไว้นะครับผมนี่
เดี๋ยวจะพา
มันเป็นโรคประจำถิ่น
พาพี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทมาพร้อมกัน
อ่าเดี๋ยวพี่อมเลยก่อนน้องเฌอเบ็ทมาฉีดรอบหน้านะตอนนี้กำลังกินยาเพื่อเพิ่มพลังเหรอใครให้ยามาเนี่ย
ให้แม่อูกินหรือว่าหนูกินเอง
คุณหมอเหรอคุณหมอให้ยาเพิ่มพลังใช่ไหมอ่าเติมพลังก่อนจะได้เก่ง
มีพลังก่อน
เติมพลังก่อน
อ่
อมไว้อมไว้ห้ามเคี้ยวนะอมไว้อ่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะอันนี้ยาชาก็น่าจะออกฤทธิ์แล้วนะครับนี่
แม่
โอ้ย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 
นี่แม่หนึ่งตัว
ทำอะไรได้บ้างอะทำอะไรได้บ้างอะ
แต่ต้องเก่งก่อนนะ
นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เออห้ามห้ามห้ามต้องฉีดยาก่อน
ต้องโชว์ก่อน
เออเอออันนี้อันนี้ช่วงขายของ
ก่อน
ต้องต้องต้องซื้อก่อนนะถึงจะได้เนี่ยเห็นไหม
แต่จะให้เฉพาะคนเก่ง
ต้องไม่ร้องนะเอาแล้ว
อ่าต้องเข้าใจเลยคนเก่งต้องยังไง
เอาแล้ว เอาแล้วฉุกคิดแล้วฉุกคิดแล้ว
อยากอยากอยากได้
คนเก่ง
เรามาดูแม่โอ๊กกันนะครับนี่ นิ่งๆเห็นไหม อ่ะ ดูนะครับ ของแม่อุ๊ไม่เป็นอะไรน้องเฌอเบ็ทก็ต้องไม่เป็นอะไร แม่อุ๊ฉีดแล้วนะครับ
เก่งเลย
โอ้นิ่งเลยดูแม่อุ๊ฉีดดิ
อ้าวมาดูสิ
นี่ดูดู
แม่อุ๊ฉีดดูดิ
ดูแม่อุฉีดยาเร็ว
เออไม่ไม่กล้าดูไม่กล้าดู เนี่ยเห็นไหมไม่เจ็บเลย อ่าแม่อุ๊เสร็จแล้วนะครับแล้วก็คิวต่อไปคิวสุดท้ายนะครับตาของน้องเฌอเบ็ทนะครับเพื่อลุ้นรางวัล
โอ้โหดูนิ่งมาก
กับพี่ออมิด
เพื่อลุ้นรางวัลไก่ป๊อกๆนะนะ
กับพี่ออมิด
พี่อมเล็ตไม่มาพี่อมเล็ตไปเรียนพิเศษ นี่วัคซีนใหม่เลยบูทเทคโปลิโอนี่ หนูได้ฉีดตัวนี้นะนี่เห็นไหมนี่ตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ
เดี๋ยวนี้ไม่
นี่อันนี้ของคุณพ่อคุณแม่ที่ฉีดไป
ใช่
ยังไม่ได้ฉีดเลยลุ้นรางวัลแล้วดูดิ
ดูรางวัล
ยังไม่ทันได้ฉีดเลย
โอ้โหนี่ของเหมือนเหมือนของจริง
อุ้ยสี
ให้ดู
เลย
มาตรฐานสีมาตรฐาน
ก่อน
เขาให้ดูก่อนนะลูกเขาให้ดูก่อนนะ
เลยเนี่ย นี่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 
ถ้าหนูไม่ร้องไห้หนูถึงจะได้นะลูก
นี่นี่
แต่ถ้าหนูร้องไห้หนูก็ไม่ได้
สีเหมือนจริงเลย
นี่
โอเคไหม
เห็นไหม
เอานิดเดียว
เอานิดเดียวเอานิดเดียว
เดียวก็ได้นิดเดียวพอ
เอานิดเดียวเอานิดเดียวนิดเดียวก็นิดเดียวไงคุณหมอ
คืออะไรนิดเดียว
เดียวเท่านี้
เอ่อเอาเข็มเท่ามดเลยนะโอเคไหม
เอาเท้าวางไว้ตรงนี้ลูก
หมดเลย
ลูกไก่
ชอบใจชอบใจดูดินี่
พอว่าโตปั๊บก็เป็นตัวนี้
เออพอโตมาเป็นตัวนี้
เออพอกินข้าวเยอะก็เป็นตัวนี้
เออ นะเป็นไข่ออมเล็ตเลยนะ
อืม
อ่าแล้วครับตอนนี้
มาอยู่นี่ไงลูก
มา มาอยู่นี่แล้ว
ไม่ต้องมองสิลูกมองกล้อง
ไม่ต้องมองมองมองยิ้มยิ้มรับยิ้มรับถ้ายิ้มถ้ายิ้มค้างไว้จะได้ลูกไก่นะ
ยิ้มยิ้มถ้า ลูกไก่ลูกไก่
นี่อันนี้มายั่วอันนี้มายั่ว
เดี๋ยวไปอวดพี่ออมเล็ตกัน
อันนี้มายั่วนี่นี่มองนี่ไว้ยิ้มไว้ถ้าอยากได้เออเออยิ้มไว้
อย่าอย่าขยับลูก
ยิ้มไว้เออ
พิงแม่เลย พิงหมาม้ามา
อ่ะพิงพิงพิง
อ่า
พิงไว้
มาพิงมาพิงแม่อุ้มมาแล้วลูก
สบายสบายปล่อย
ป๊าป๊ามองป๊าป๊ามองป๊าป๊ามองป๊าป๊าไว้มองป๊า
ไก่น้องไก่ลูก
เก่ง
ป๊ายิ้มยิ้มถ้ายิ้มได้ลูกไก่ยิ้ม
เยี่ยมเลย
เก่งเก่งมากไม่ร้องด้วย
อุ้ย ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไก่ เก่งทุกคนเลย
อุ้ยนิ่งจังเลยอ่ะ
แต่หน้าท้องเก่งหมดเลย
เฮ้ยอุ้ยไม่เป็นอะไรเลยเหรอ อุ้ยไม่เป็นอะไรจริงๆนะเนี่ย
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วนิดเดียว
นิดเดียวก็พอ
เฮ้ย
เอง
โอ้โห อย่างนี้เอาลูกไก่ไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
อุ้ยได้ลูกไก่แล้วว่า
โอ้โห
อย่างนี้ได้ลูกไก่
ควรได้รางวัล
ทำไมเฌอเบ็ทเก่งแบบนี้อะลูก
โอ้โห
ควรได้รางวัล
โอ
ดูดิ้
ยแล้วลูกไก่ก็เป็นของน้องเฌอเบ็ท
โอ้แล้วดูปัตเตอร์เลยเดี๋ยวนี้ปัตเตอร์เอาปัตเตอร์สวยไหม
เตอร์ก็เป็น ลูกไก่
เออ
ลูกไก่กี่ตัวนะเนี่ยหนึ่ง
โอ้ดูดูดู
ช่างเข้ากันเหลือ
สองสาม
โอ
เกิน
สี่
้
เข้ากันมากเลยลูก
อืม
โอ้โห
ถ้าไม่เปียกอะไรก็ไปแกะเย็นๆช่ำๆได้นะครับนี่
ครับโอ้ยน่า
อยากได้ตัวสี
นี่
เอ
เหลือง
อ่าแล้วก็เอามาเอาเทียบกัน
อ
ไก่ไก่กับ
ใช้ฟังพ่อเอ็มดูดู
เออ
เหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอามาเทียบกับพลาสเตอร์นี่
เหมือนกันเลย
นี
คลินิก่นี้ออมเล็ตก็ฉีดมาตั้งแต่ออมเล็ตเป็นเด็กนะครับจนน้องเฌอเบ็ทโตมาน้องเฌอเบ็ทเกิดมาก็มาฉีดตามนะครับ
โอเค ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณหมอใจดีมือเบานะไป
ไป
เพื่อนดูหน่อยสิคุณหมอให้อะไรมาคะโอ้ฉีดยาเสร็จแล้วนะครับเก่งมากเลยไม่ร้องไห้เลยนะอ่ะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้หมุนไขลานตรงนี้อ่ะ แม่อุ้มหมุนให้หน่อยได้ไหมเอ้ยแม่อุ้มจ่ายเงินก่อนอ่ะแม่อุ้มหมุนให้ดูหน่อย
ไหนแม่อุดูแม่อุทำให้ค่ะ
อ่า อ่าหมุนให้เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักให้แม่อุ้มทำให้หมุนอีกด้านหนึ่ง
ผิดเหรอ
หมุนได้ไหม
นี่ค่ะต้องวางก่อนน้องวาง
ไหน อุ้ย โอ้ย อ่าเป็นไขลานนะครับผมนี่ก็น่ารักนะ ก็คลินิกนี้อยู่ที่คลองขวางนะครับใครที่อยู่แถวนี้ก็มา อุดหนุนได้นะครับเพราะคุณหมอใจดีมือเบานะครับเป็น
อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่คลองขวางแยกคลองขวางอยู่ตรงเนี้ยมาอีกไม่ถึงห้าสิบเมตรนะฮะ
ใช่อันนี้ก็มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ก็ ก็จะเป็นคลินิกของหมอยุคท้ายๆที่จะออกมาเปิดคลินิกนะหมอเก่งหมอเด็กหายากนะครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญมือเบามากแล้วก็ใจดีมากราคาดีมาก
มือเบาและราคาไม่แพงด้วยนะครับนะ ใช่โอเคเดี๋ยวพ่อเอ็มกับแม่อูไปแล้วปล่อยน้องเฌอเบ็ทเขาเล่นลูกเจี๊ยบเขาไปนะครับน้องเฌอเบ็ทเก่งมากนะเพื่อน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 ๆชมด้วยไปแล้วนะคะ SHERBET FUNNY บ๊ายบายก่อนค่ะ ยิ้มหวานเฉยๆนะคะยิ้มสวยๆ